กันอีกแล้ววันนี้นะคะก็จะมาเปลี่ยนแพ็กเกจสกุชชี่ ค่ะก็ นะคะนี่ตัวนี้เราก็แพ็กเกจกันแล้วได้แพ็กเกจมาแล้วนะคะอุ้ยเปียก เปียกโอเค เอามาแกะกันเลย ใส่ เพิ่งใส่แพ็กเกจมาเมื่อคืน เดี๋ยวเราใส่ตรงนี้ แบบผิว เย่ได้ออกมาสักทีคือตำหนิแบบ ยิ่งกว่าเดิมเลยนะคะ ยิ่งกว่าเดิมอ่ะคือแบบตอนนั้น เรากดตำหนิ คือวันนี้เพื่อนมาบีบเพื่อนที่บ้านเรามาบีบ เรากดตำหนิ มา แล้วเราก็จะใส่ มันในถุงนี้นะคะได้มาจากเพื่อน จะเอามัน ใส่ เลยค่ะ มันจะได้ถอดใส่ยากๆอะไรง่ายๆเออยากๆทำไมล่ะ ไอ้ ตำหนิฉัน เย่ ในที่สุดได้ใส่ก็คือ ลืมใส่ ตอนแรก จะได้ไม่ต้องยัดแพ็กเกจ ว้าย ลงไปสิจ๊ะ มันไม่ลง หุย ทำไมคะไก่อีลิงแล้วเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ทำไมเราได้พัสดุแบบไม่ใช่ คือว่า แพ็กเกจมันยับแล้วคือเพื่อนมาบีบ เป็นแพ็กเกจยับเลย เดี๋ยวไม่นะ ไม่นะ นี่ จะเปลี่ยนที่ดีไหม ก็จะไม่ได้อะไรนะหรอกเดี๋ยว อุ๊ย ขวดน้ำเพื่อนตกคือเมื่อกี้ไม่ใช่เลยหรอกแสงน้อยโอเคเดี๋ยวมารีวิวคือแม่ยังไม่มีใครกลับมาเลย คือเมื่อกี้ที่ฉันอยู่เป็นเพื่อนฝนตกแล้วคือเข้ามา นี่จะเป็นขาไก่อีริกของเรานะคะ จะสั่งไอติมคาบิ เป็นอันดับต่อไปแล้วก็จัมโบ้พีช อย่างสุดท้ายที่จะไม่อย่างสุดท้ายก็คือ จัมโบ้ไอศกรีม มัน slow แต่ว่า คือแบบเนื้อด้านหลังชอบบีบเนื้อตรงด้านหลังตรงนี้มากที่สุดเลย ตรงนี้ตรงนี้ บีบไม่ให้นานหรือถุงใหญ่อะ อะไร คือแบบก็ ยิ่งอยู่ โอเคอืมดี คือแบบเราจะถ่ายรูป ไม่เอาเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวคือแบบยังเก็บภาพไม่หมดเลย และนี่ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่ง เป็นเวลาที่ฝนตก คือว่า YouTube เนี่ยจะทำลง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 รัวๆเลย คลิปหลังๆถ้าอันนั้นก็จะไม่ลง เราจะมาทำเป็น เอ่อ รับคำท้า เราจะคลิกคิดโกชี่แท็กเองแล้วก็จะรับคำท้าต่อเอ้ยไม่ใช่เราไม่ได้รับคำท้าคือเราจะคิดสกุชชี่แท็กเอง แล้วเราก็จะส่งคำท้าไปต่อคนอื่นที่ดู ตอนเล่นไม่ใช่หรอกไม่ทำ คิดไม่ออกอ้อเวลาทำอะไร แต่ไม่แน่ใจว่าจะส่งคำท้าหรือเปล่า อาจจะไม่ส่ง หรือส่ง เราไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้รับคำท้ามาเราคิดเองแต่ก็ส่งได้ ซี อาร์ ก็คือเราไง เออ คนที่น่าจะส่งก็มีอยู่ช่องเดียว แต่มีอีกช่องหนึ่ง ต้องเช็คสกุชชี่เรานั่นแหละก็คือเพื่อนข้างบ้านที่ ถ้าใครติดตาม channel ก่อนแล้วก็จะรู้นะคะเพื่อนผู้ชายเพื่อนไปข้างบ้านกันอะแต่ว่าคือพ่อเขารู้จักกับพ่อเราตอนเด็กๆใช่ไหม แล้วก็ไปอยู่ข้างบ้านกันผู้ชายตัวดำๆคนนั้น นั่นแหละ คนนั้นแหละเขามีช่อง channel ที่จะเป็นรูปภาพปกแมนอยู่ channel อาร์ ซี อาร์ ซี พี อาร์ เกมเหรอจำไม่ได้โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อน คือแสงไฟเปิดไฟสองอันเลย และตรงนี้อีกหลังไฟอีกจะบ้าตายเปิดไฟทั้งบ้าน สำหรับวันนี้บ๊ายบาย